พอดีอะชอบทำกับข้าวทำอาหารนะคะ แล้วก็เคยมีคาเฟ่เล็กๆที่ทางใต้นะคะ ที่เกาะสมุยมาก่อน ก็เลยก็เลยมาเห็นทำเลตรงนี้เขาบอกเอ่อเซ้งก็ได้จังหวะทุกๆอย่างพอดีอะค่ะ มันลงตัวก็เลยได้มาเปิดที่นี่อะค่ะ ก็จะมีในส่วนของของเราอ่ะเด็ดจุดที่สปาเกตตี้ผัดเบคอนพริกแห้งนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ดังมาจากเกาะสมุยแล้ว <laughs> เพราะที่ร้านจะทำขายอยู่ที่นั่นจะอร่อยอะค่ะสเต็กหมูพริกไทยค่ะพริกไทยดำนะคะวัตถุดิบเราใช้ของสดวันต่อวันนะคะค่ะใช้หมัก เช้าแล้วก็ แล้วก็ทำวันต่อวันเลยพิซซ่าเราก็จะมีหลากหลายค่ะพิซซ่าเนี่ยเราจะตามใจเราจะตามใจเราจะไม่ไม่ไม่มี fix ว่าเป็นหน้าอะไรก็คือลูกค้าอยากได้หน้าอะไรให้ให้ request มาได้เลยอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบหน้าแปลกๆนู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆอะค่ะสลับปรับเปลี่ยนกันมาค่ะ เครื่องดื่มก็ก็เป็นทั่วไปแต่ว่าที่ signature ของเราก็คือจะเป็นพวกอเมริกาโน่พวกน้ำผลไม้ต่างๆอะค่ะก็จะมีตอนนี้มีสับปะรดมี ลำไยแล้วก็ แล้วก็มีส้ม มี อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะมีเค้กอะค่ะที่ที่เป็นร้านประจำที่เราชอบไปทานกันหวานน้อยอะค่ะค่ะในกลุ่มเพื่อนๆกันที่ทำเป็น homemade ทั้งหมดนะคะที่ที่มาช่วยกันตรงนี้อะค่ะที่ส่งมาค่ะ ยังไงพี่พีทก็ขอฝากร้านคาเฟ่เล็กๆนะคะ Coffee House Cafe นะคะก็เป็น Food and Drink แล้วก็จะมีไวน์มีขนมเค้กนะคะเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะที่จะพากันมาทานนะคะตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะแล้วก็ขอขอเชิญทุกท่านนะคะแวะมา ชิมได้นะคะร้านอยู่ในซอยสยามคันทรีคลับค่ะตรงสี่แยกมิตรกมลนะคะ มาจากทางตลาดวนาสินนะคะก็จะเลี้ยวขวามานิดนึงอยู่ซ้ายมือมองนิดนึงอะค่ะจะเห็นเสาค่ะ